สีเขียว
สีแดง ไม่ต้องชะลอวิ่งเลย
ที่หนึ่งครับที่หนึ่งฮะ
ที่หนึ่ง
เอาเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับเอายืนเข้าแถวก่อนสองแถวสีแดงแถวหนึ่งสีเขียวแถวหนึ่งนะครับ
อ้าว รับ
สีเขียวแถวนี้ครับสีเขียวแถวนี้
ขนม
สีเขียวแถวนี้สีแดงแถวนี้นะครับ อ้าวเดี๋ยวมอบไมค์ให้ทางผอ.ครับ
ไม่โต๊ะท่าน
อ้าวเชิญทางทีมงานดีเจนะครับ สาว พี่บูลครับเรียนเชิญมามอบรางวัลให้สำหรับ สีแดงครับ อ้าวมอบให้สีแดงก่อนสาวพี่บูลเชิญครับสาวพี่บูลครับ สาวปุ๋ยครับสาวปุ๋ยมอบสีเขียวนะครับ
ต่อไป
เอาคนละทีมนะครับ
วิ่ง
เอาเรียนเชิญสาวปุ๋ยครับ อ้าวให้ไปเลยไปแบ่งกันนะครับอ้าวมอบให้กับตันทีมเลย มอบให้กับตันทีมนะครับ อ้าวแล้วก็ไปแบ่งกันเอาเองนะครับ อ้าวไอ้สาวพี่บุญมอบไปเลยนะครับเพราะว่าเพิ่นยากโทรศัพท์หาผู้เบาเพิ่นอยู่ อ้าวไปแบ่งกันเอาเองนะครับเพราะว่าทางคณะกรรมการบุ้งหัวสีแบ่งให้ผู้ใดเนี่ย ต่อไปครับ ต่อไปไม่รู้ว่าเป็นการแข่งขันอะไรนะครับตอนนี้ทาง
ครับ
คณะผู้จัดกำลังพิจารณาอยู่ครับเรียนเชิญครับ
ต่อไปเป็นการวิ่งนะครับวิ่งอนุบาลนะครับวิ่ง50 เมตรคุณครูอรทัยครับ คุณครูอรทัย จะวิ่งนะครับสีละ2คน สีละ2นะครับ สีแดงผู้ชายก่อนนะครับวิ่ง50 เมตรผู้ชายก่อน สีละ2คน ต่อด้วยผู้หญิง เดี๋ยวนี้ ไปโน่นเลยนะครับไปหาคุณครูนพดลเลย นะครับไปโน่นเลยจุดปล่อยตัวอยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ไป พวกพี่ๆก็รอรับน้องด้วยนะ รอรับน้องด้วยเวลาเข้าเส้นชัย
สีแดงส่งตัวแทนหรือยังครับจะให้ใครวิ่งนะครับสีแดงครับพร้อมหรือยังเอ่ย
สีแดงส่งมาด้วยนะครับสีแดง ยังเหลือสีแดงส่งมา
ทีมงานสตาฟโค้ชสีแดงครับเลือกนักกีฬาหรือยัง
กำลังมา ไปเลยไปโน่นเลยไปหาคุณครูนพดลเลย
ยิ้มนะ ยิ้ม อร่อย
โอเคนะครับ
จ้าจ้าจ้าไปเลยจ้า
ตอนนี้นักกีฬาเข้าที่แล้วพร้อมที่จะปล่อยแล้วนะครับสำหรับสีแดง
อ้าว
พร้อมหรือยังครับ
เส้นชัยพร้อม นักกีฬาพร้อม
นักข่าวช่อง3ออกมาหน่อยนึงนะครับเด้อ
แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว
จะเร็วกว่า
อ้าว
ตอนนี้ต้องดูที่
มา 1 2 3
1 2
3 4 คูณร้อยครับ4 คูณร้อย
ผมนึกว่าผัดหมี่
ผัดหมี่ไปคั่วไปหอมคั่ว
สุภาพรเด็กหญิงสุภาพร เอาผืนนี้ไปนำ
ไม้กระทา ไม้เลียน ไม้สีแดงหมายถึงความเข้มแข็งอดทน
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอ้าวพอแล้ว
เอา14
14ครับอาจารย์ครับ14ครับแดง14เขียว14
เนี่ยทำไมไม่
เอามองหน้าไปทางโน้นลูกมองหน้าไปทางโน้นตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย ถ้าฟังสัญญาณนกหวีดจากคณะกรรมการครับ เต็มที่เลย
เอา
อย่าปล่อยไปสีเขียวสู้เขาสีเขียวลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาดึงแห้งดึงแห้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 งกว่านั้นอีกแห้งกว่านั้นอีก
สีแดงเอา สีแดงได้เปลี่ยนข้าง
ไปแล้ว
สีเขียวดึง
สีแดงดึง
เขียวดึง
แดงดึง
เขียวดึง
แดงดึง
เขียวดึง
เร็ว
เขียว
แดง
เขียว
แดงมาแดง
เขียว
เต็มที่แดง
เขียว
ดึง
เขียว
ดึงแดงมาแล้ว สู้แดงมาได้อีกแล้วครับ
สีแดงแห้งนี่ดี
โอ้ยตำแหน่งใหม่ไปลอย
เข้าไป
แล้วครับได้ตำแหน่งใหม่เนาะ
คือบ่ครับใช่แล้วถึงจะได้เยอะ
ใครเบิดเด้ใครเบิดเด้เจ้า
อย่าเพิ่งเดิน
เมื่อแต่ครับ
ถึงเลยอ้าวพร้อมแล้ว
ฟังเสียงนกหวีดนะครับ